เด็กดี น่ารักเลยทำท่ามองบนสิ เมื่อคืนมีทำมองบนใส่แม่นะ สวัสดีค่ะ แม่กับเฌอแตมก็กลับมาแล้วนะคะ จากที่เราไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กันมานะ ไปครั้งนี้ก็ไปในช่วงธีม
ฮาโลวีนค่ะ
ใช่แล้วนะคะธีมฮาโลวีนมิกกี้เมาส์กับมินนี่มิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์นี่ก็จะใส่ชุดนี้นะคะสำหรับฮาโลวีนนี้นะ เป็นชุดธีมเขาก็คือจะเป็นสีส้มเขียว เหมือนฟักทองนะลูกฟักทองกับใบฟักทองนะคะ
อืม
ตัว character ที่เดินอยู่ในดิสนีย์แลนด์นะ ก็ใส่ชุดแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่ารายละเอียดก็จะสวยงาม สวยสดงดงามนะ มงกุฎอะไรอย่างนี้สวยมาก ทั้งมินนี่ทั้งมิกกี้นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าที่แม่ไปมาเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้างนะคะ แม่ไปทั้งหมด สาม วันก็คือเข้าดิสนีย์แลนด์ตลอด สาม วันเลยนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นบัตรของคุณพ่อคุณแม่และเฌอแตมนะคะ ไปครั้งนี้เราไปในฐานะสื่อนะ ก็จะได้บัตรนี้ห้อยคอ
ตักแกะ
สื่อเขาก็จะให้เราเป็นบล็อกเกอร์
เอ๊ะมันใหญ่สิบ้า
เปิดที่ไหนคะ ไปถึงแล้วนะคะ ทางดิสนีย์นะ ก็ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะ เขาก็จะให้เป็นเอกสารนะคะ เกี่ยวกับฮาโลวีนธีมฮาโลวีนมาแฟ้มสวยมากเลยอะ่ะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ของดิสนีย์ในช่วงนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาละค่ะ แล้วเขาก็จะมีให้ตุ๊กตาคู่นี้เป็นการต้อนรับเราด้วยนะคะ
จุ๋มปั๊มปั๊มจุ๋มปั๊มปั๊มปั๊มจุ๋มปั๊มจุ๋มจุ๋มปัง
แล้วก็สำหรับโรงแรมที่พักนะคะ โรงแรมในดิสนีย์ก็จะมีสองโรงแรมนะ ครั้งนี้แม่พักที่โรงแรมดิสนีย์ฮอลลีวูดโฮเทลนะคะ เขาก็จะมีของที่ระลึกมาให้เราคือในห้องเนี่ยเขาจะวางรองเท้าไว้ให้สี่คู่นะคะ
จ้ะ
เป็นรองเท้าใส่กลับบ้าน ซึ่ง เอ๊ะ ใส่ในบ้าน ซึ่งเขาจะเขียนไว้น่ารักมากเลยอ่ะ เขียนว่าให้ใช้แล้วก็แบบให้กรุณานำกลับไปเหมือนเป็นของขวัญจากทางโรงแรมนะคะ
อยู่ในน้ำ
แม่ไปนอนสองคืน คืนแรกเขาก็วางไว้ให้สี่คู่แบบนี้นะ
ขอแจ้
แล้วพอวันแม่ก็รุ่งขึ้นก็เข้าไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ฉัน น้ำท่าไหน
พอกลับมาเข้าโรงแรมเขาวางให้ใหม่อีกสี่คู่
แต่แต่เดี๋ยวฉันไปเที่ยวก็ละ จุ๊
ก็คือเหมือนเขามาเติมให้อะถึงเราไม่ได้ใช้เขาก็มาเติมให้
จุ๊บตา
เหมือนกับอันนี้นะคะ
จุ๊บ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 จับ
ที่เป็นอุปกรณ์ในห้องน้ำ
ฉันไม่จำหรอก
เปิดมาก็คือมีถ้วยสี่ใบนะคะ ถ้วยสี่ใบพร้อมด้วยอุปกรณ์สำหรับสี่คน ซ้อนอยู่สี่ใบ
ทีนี้
คือโรงแรมเนี้ยเขาจะให้พักได้มากสุดในห้องสี่คนก็คือเหมือนเป็นครอบครัวนะ
แก จำมา ดังจำมา
คุณพ่อคุณแม่เด็กๆนะคะ
จำฉัน
อันนี้แม่ไม่ได้ใช้วันรุ่งขึ้นเขาก็วางมาให้หนึ่งอันก็ได้มาสองอันเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะคะที่เขาจะวางต้อนรับเอาไว้
รถช่องหลัง รถช่องหลังก็ดีอ่ะ
ในช่วงครั้งก่อนๆที่แม่เคยไปพักเนี่ยเราก็พักที่โรงแรมในดิสนีย์อะค่ะ แม่ส่วนใหญ่จะไปช่วงคริสต์มาส ตัวที่เขาวางไว้จะเป็นกระต่าย แม่ได้กระต่ายมาสองอันแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นตัวนี้นะ เป็นครั้งแรกที่เราไปธีมฮาโลวีนนะคะ เขาเป็นผ้าขนหนูอะน่ารักดีเนาะ
ผ้าขนหนู
ใช่ น่ารัก <laughs>
แต่มันอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
ปากไงคะ แล้วก็
ปากอะไรอ่ะเมื่อไหร่ที่มันเป็นแบบนั้น
เขายิงฟันอยู่ลูก แล้วก็เนี้ยคือสบู่นะคะ ที่ให้ใช้ในห้องน้ำ
อันนี้ไม่ใช่สบู่
แล้วเป็นไรคะ
สบู่โอย
อ่ะ
แบบพี่โอย
อ่ะไปพี่อ่อน
โคไหน
ผู้ใหญ่ อ่ะ เขาให้ใช้ในห้องน้ำนะคะ นี่แม่ก็เก็บกลับมาเป็นที่ระลึกนะ
ฮ่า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 
ต่อไปก็มี
แดงแดง
ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นคีย์การ์ดนะ ที่เราจะใช้เข้าห้องนอนนะคะ
แดงแดง
ก็คือนี่คือห้องแม่แล้วก็มีชื่อนะ
แดงแดง แดง
น่ารักมาก คีย์การ์ดเนี่ยค่ะ
แดง
ตอนเราเช็คเอาท์อะ
ใช่
แม่ก็จะไปบอกว่าพอเช็คเอาท์ปุ๊บเนี่ย
แรงแรงแรง
ขอเขาว่าขอกลับไปเป็นที่ระลึกได้นะคะ
แรง
พอเราบอกเขาว่าเราอยากกลับไปเป็นที่ระลึกไปเก็บอะไรเงี้ย เขาก็จะหยิบคีย์การ์ดอันใหม่มาให้เรา ก็คือให้สองอัน
ฉันก็จะ
เหมือนที่ตอนเราอยู่โรงแรมเราก็จะได้สองใบใช่ไหมคะ
หลัก ใช้นี่ก่อนนะ ฉันก็จะ
ก็นี้เอาไว้เก็บ
ใช้นี่
เป็นที่ระลึกกัน
กับใช้นี่กับ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของบัตรเข้าดิสนีย์แลนด์นะคะ เขาก็จะมีแม่ได้มาเนี่ยได้มาสามลายนะ คือเข้า อ่ะ ก็ได้ลายซ้ำๆกันนะคะ
ไม่เอาอ่ะ
ก็คือลายไดโนเสาร์จาก Toy Story นะ ชื่อเล็กซ์ใช่ไหม แล้วก็เจสซี่ ที่เป็น cowgirl ผมแดงนะคะ
คนไหน คนไหน
จาก Toy Story เหมือนกัน แล้วก็นี่ในอำเภอวูดดี้ พระเอก Toy Story นะคะ
คนไหนนะเบอร์
นี่ในอำเภอ
เธอไม่ได้เป็นคนนั้นน่ะ
ค่ะ แล้วก็เข้าไปเราก็จะมี
เขาเป็นผู้ชาย
มีพี่ๆนะคะ เจ้าหน้าที่ดิสนีย์แลนด์นะ พี่ๆจะน่ารักมาก เห็นเด็กๆก็จะคอยให้สติกเกอร์นะ เขาก็จะมีหลากหลายมากเลยค่ะ นี่ก็คือสติกเกอร์ต่างๆที่เฌอแตมได้มานะ เยอะแยะ แต่เฌอแตมนี่แบบได้ปุ๊บแกะปั๊บค่ะ นี่มีอันนาด้วยนะ ได้ปุ๊บก็แกะไปติดตรงนั้นตรงนี้นะคะ แกะไปเอากลับมาติดที่เดิมนะ ตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะ มีปลาดอรี่ด้วย
ใครจะเอา หลักตัวหลักจูบาโตรีเออ
นี่
ใครจะเอาอันนี้แหละเอ๊ะวิจังจัง
ก็ถ้าเก็บดีๆนะได้เยอะแยะเลยนะคะ
เบอร์ เบอร์ โอเค
<laughs> เฌอแตม
ถ้าแกแกหลุดแล้ว
เล่นไปนะ เก็บไปเล่นไป แล้วก็จะมีการ์ดนะคะ พี่ๆก็จะมีให้การ์ด มีให้อะไรเยอะแยะนะคะ ของน่ารักน่ารัก นี่ก็จะเป็นแผนที่ในช่วงนี้ ช่วงดิสนีย์ฮาโลวีนน่ารักมาก
ก็จะเต้นบันเดแบบนี้จ้าจ้าลาจ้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 า
ก็มาแบบธีมฮาโลวีนเชียว เป็นแผนที่ในดิสนีย์แลนด์นะคะ
หูหูแล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็กระแล้วก็ทำตรงนี้ ดูนะ
ก็หมดแล้วในส่วนที่แม่ได้มานะ
ยังไม่หมด
เอาเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ <laughs> ต่อไปก็คือสิ่งที่แม่ซื้อมาค่ะ นี่นะคะคือของที่แม่ซื้อมาครั้งนี้นะก็ซื้อไม่เยอะนะคะเพราะว่าเรามีเวลาไม่ค่อยเยอะคือแม่เข้าไปดิสนีย์เล่นทั้งหมดสามวันแต่ว่าดิสนีย์ช่วงนี้กิจกรรมเยอะมากคือมีทั้งกิจกรรมในส่วนฮาโลวีนนะที่มีหลายอย่างมากๆเลยกับกิจกรรมของ Star Wars เพราะว่า Star Wars ตอนนี้มีทั้งกิจกรรมและเครื่องเล่นหลายๆอย่างนะคะแม่ก็ต้องรีบไปเล่นเดี๋ยวกลัวไม่ครบใช่ไหมกลัวพลาดตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยวิ่งเข้าไปซื้อของได้ไม่เยอะแต่ก็เท่าที่ได้มาก็ถูกใจหมดนะคะมาดูกัน ชิ้นแรกเลยก็คือชิ้นนี้นะ คนนี้ชื่ออะไรอะคะเขาอยู่กับหมีดัฟฟี่อะ พอหมุนตรงนี้เขาว่ายน้ำด้วยนะเป็นพวงกุญแจ อ่า แต่ตัวนี้มันจะมีปัญหานิดนึงคือแม่ซื้อวันแรกที่ไปนะคะปรากฏพอถึงวันที่สามมาหมุนน่ะมันไม่ว่ายน้ำอะไรเงี้ยมันดูมีปัญหานิดนึงแม่ก็เลยไปหาไปคุยกับที่ร้านว่าแม่ซื้อไปวันก่อนนะแล้วมันไม่ว่ายน้ำอะไรอย่างงี้นะ ทำยังไงดีคะน้องที่ช็อปนะคะที่ดิสนีย์เนี่ยเขาจะแบบบริการดีมากน่ารักมากๆนะเขาก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้มาแต่เขาก็มีบอกว่าเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งนะคะอะไรอย่างงี้ก็โอเค ก็ได้มาว่ายน้ำได้นะคะถูกใจ อันนี้อันนี้เฌอแตมชอบมากเลยอะบอกหมีดำน้ำนะ ต่อมาก็คือลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งอันนี้ ซื้อวันแรกเหมือนกันก็เป็นลูกโป่งสวยงามเลยนะเป่าลมข้างในเป็น เป็นหัวมิกกี้สีชมพูแล้วมีไฟด้วยคือเปิดไฟได้นะคะลูกโป่งตอนกลางคืนจะสวยมากเป็นไฟกระพริบอยู่ข้างใน แม่ก็มีปัญหาอีกในวันจะกลับคือตอนซื้อแม่คิดแล้วว่า เดี๋ยวพอจะกลับแม่จะปล่อยลมแล้วกลับมาจะบอกว่าลูกโป่งอันเนี้ยราคาประมาณเจ็ดร้อยบาทนะคะ คือเสียดายมากถ้าไม่ได้เอากลับมาคือเสียดายข้อหนึ่งแล้วอีกข้อคือเฌอแตมบอกว่าถ้าไม่ได้เอากลับมาเฌอแตมเศร้าอะไรเงี้ยเพราะเขาก็ชอบมากใช่ไหม แม่ก็สงสารเขาอะ กะว่าปล่อยลมแล้วก็จะเอากลับปรากฏคืนคืนก่อนกลับค่ะพยายามแกะที่เขาปล่อยลมอ่ะเขามีเครื่องมือมัดที่มันแน่นมากมันแกะไม่ออกจริงๆแกะ
เอา จ้า
<laughs> แกะแกะไม่ออกจริงๆนะคะแม่ก็เลย วันวันสุดท้ายที่เข้าไปเล่นในดิสนีย์แม่ก็ไปปรึกษาเขาให้เขาช่วยแกะหน่อยบอกว่าเออเนี่ยแม่วันนี้เดี๋ยวต้องขึ้นเครื่องบินกลับแล้วช่วยแกะหน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ย เขาก็แบบน่ารักมากหยิบอันใหม่มาให้ทันทีบอกว่าเอาอันนี้กลับไปได้เลยค่ะดูสิแบบมันเป็นอะไรที่แม่ประทับใจมากอ่ะสองสิ่งนี้นะคือเขาจะดูแล เด็กๆและครอบครัวคนไปเที่ยวนะคะอย่างแบบ สุดๆน่ะ ซาบซึ้งนะคะ
พี่พี่
ชิ้นที่สามนะคะคืออันนี้เอง
อ่าน
อ่าเฌอแตมมีโชว์ขนม อันนี้ซื้อเซเว่นเมืองไทยนี่แหละค่ะ นี่นะ เขาจะเป็นแอเรียลกับเจ้าชายนะคะ มาในเซตแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เปลี่ยนเป็นเจ้าหญิงเปลี่ยนเป็นนางเงือกนะ ตัวนี้เดี๋ยวไว้ว่างๆแม่รีวิวให้ดูละเอียดละกัน เพราะตอนนี้เฌอแตมเขาแกะเล่นนะเนาะ เฌอแตมเฌอแตมเขาได้ไปเจอเจ้าหญิงแอเรียลด้วย แม่ก็เจอ น่ารักมาก คือแม่ไปหลายครั้งนะ จะเจอ เจ้าหญิงนิทราสโนไวท์อะไรเงี้ย แต่แอเรียลแม่เพิ่งเจอครั้งแรก น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักน่ารัก อ่ะต่อไปนะคะ ก็คือนี่ ถังข้าวโพดค่ะ เขาจะมาพร้อมกับข้าวโพดแบบนี้เขาแยกให้เราเลยนะ ไม่ได้ใส่มา ก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวมาแกะทานที่นี่จะได้ยังกรอบนะคะ ถังข้าวโพดจะเป็นมิกกี้เมาส์ในช่วงฮาโลวีนนะ ใส่ใส่ชุดเป็นแดคูล่านะ
ตัดด้วย
นี่ แม่เหล็กติดตู้เย็น อันนี้แม่ก็ซื้อมาฝากเป็นของฝากนะคะ แม่เหล็กติดตู้เย็น เรืองแสงด้วย คือ
เรื่องหายแบบไหน
พอ เดี๋ยวพอปิดไฟมันจะสว่างเป็นดวงดวงอะค่ะ อ่ะต่อไปถ้วยน้ำค่ะ น่ารักมากอะ อันนี้เป็นถ้วยกาแฟ
เดี๋ยวฉันจะไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรอ่ะ
ชอบผี
อ่าทำไมอะคะ มันไม่มีผีหรอกลูก ผีมีแต่ในหนังสือหรือเปล่า มีแต่ มีแต่ในนิทาน ไม่มีเรื่องจริง ไอ้จริงๆมันไม่มี
ถ้าเรามีมันมีผี
นั่นแหละ มีแต่ในการ์ตูนไง ไม่ได้มีจริงๆไง อันนี้ก็จะเป็นถ้วย ถ้วยอะไรนะ เซรามิกนะคะ
แม่จะดับ
พร้อมที่คน
แม่หลักแม่หลักเอาไปให้ให้แม่
ธีมฮาโลวีนเหมือนกัน อ่ะได้ได้เอาไปนั่งดูตรงนั้น นอกนั้นก็เป็นกิฟต์ค่ะ นี่ก็เป็นกิฟต์นี่แม่ก็ซื้อมาฝากเหมือนกันนะ เป็นกิฟต์อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เราเป็นจิตอันนี้ที่ดูเดี๋ยว
ต่อไปก็เป็นขนมนะคะ ขนมอันนี้ก็ข้างในเป็นถุงเล็กๆนะ อร่อยดีอะตัวขนมจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นตัวซูมๆนี้นะคะ อันนี้แม่ก็จะซื้อให้เฌอแตมไป ทานกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะ แล้วก็มีป๊อปคอร์นสีสันสดใสน่ารักมากเลย หวาน เมื่อเช้าแม่ชิมไปกับเฌอแตมซื้อมาสองห่อนะคะ ชิมไปห่อหนึ่ง สีชมพูเป็นรสสตรอเบอรี่ แม่ยังไม่ได้ชิมรสอื่นนะ แค่นี้เองอ๋อ ที่สนามบินก็มีอันนี้แต่อันนี้ซื้อสนามบิน เป็นกล่องดินสอให้เฌอแตมค่ะ
จะไม่เอากับแม่
นี่อันสุดท้ายนะคะ เป็นกล่องดินสอ อันนี้แม่ซื้อให้เฌอแตมที่สนามบินนะ ไม่ใช่ในดิสนีย์แลนด์ สามชั้นน่ะ แล้วก็สีสวยมากเลยชอบ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เปิดกระเป๋านะของจากฮ่องกงครั้งนี้นะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ อินสตาแกรม แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ